ย้อนกลับไปเมื่อ หนึ่งร้อยห้า ปีก่อนคริสตกาล สาธารณรัฐโรมในตอนนั้นได้ขยายอาณาเขตออกไปกว้างไกล จากคาร์เทจในแอฟริกาเหนือ จนถึงเอเชียส่วนที่เป็นฝั่งตะวันตกของประเทศตุรกีในปัจจุบัน เพื่อปกป้องอาณาเขตอันกว้างขวางของพวกเขา กองทัพจึงเป็นสิ่งที่รับความสำคัญมาโดยตลอด แต่แล้วในปีเดียวกันนั่นเอง กองทัพโรมันได้รับความพ่ายแพ้อย่างราบคาบต่อชาวเผ่า Cimbri ในการรบที่อาราซิโอ ซึ่งความพ่ายแพ้ครั้งนี้ นับเป็นการสูญเสียครั้งที่หนักที่สุดของกองทัพโรมัน ตั้งแต่ยุทธการที่คันในในสงครามพิวนิกครั้งที่สอง เหตุการณ์นี้เป็นสัญญาณว่ากองทัพโรมันในตอนนั้นเริ่มล้าสมัย และต้องการการเปลี่ยนแปลงโดยด่วน ไม่เช่นนั้น สาธารณรัฐโรมอาจจะต้องพบกับจุดจบ และพอดีกับในปีต่อมา ไกอัสมาเรียสได้รับตำแหน่งคอนซูล พอดีกับช่วงที่เขาจบสงครามระหว่างโรมกับเจกธาราชาแห่งนูมิเดีย และในตอนนี้ แมเรียสลงมือดำเนินการปฏิรูปกองทัพโรมันในหลายๆด้าน ซึ่งนำมาสู่สุดยอดกองทัพโรมัน ในแบบที่ใครหลายคนจินตนาการถึง แต่นั่นคือมุมมองที่หลายคนเข้าใจ ซึ่งอาจต่างจากความเป็นจริง อย่างไรก็ตาม สิ่งที่นักประวัติศาสตร์บางคนเรียกการเปลี่ยนแปลงของกองทัพโรมันครั้งนี้ว่า การปฏิรูปของ Marian หรือ marianreform นั้น ไม่ใช่การปฏิรูปเดียวที่ปรับปรุงหลายๆด้านของกองทัพโรมัน หรือถูกนำเสนอโดยมาเรียสเพียงคนเดียวแต่อย่างใด แต่อาจเป็นวิวัฒนาการของระบบกองทัพที่ถูกวางรากฐานไว้โดยนายพล และนักการทหารชาวโรมันก่อนหน้ามาเรียสอยู่แล้ว ประกอบกับการที่ในหลักฐานทางประวัติศาสตร์ในยุคนั้น ไม่ได้มีการบันทึกถึงการปฏิรูปกองทัพ Marian เลย จึงทำให้นี่เป็นประเด็นที่ซับซ้อนในการนำมาถกเถียงกัน ซึ่งวันนี้ผมหวังว่าจะได้ทำให้มันกระจ่างขึ้น โดยพูดถึงการปฏิรูปที่เป็นผลงานของแมเรียสแน่ๆ ส่วนที่แมเรียสเกี่ยวข้องแต่ไม่แน่ใจว่าเกี่ยวข้องแค่ไหน และส่วนที่แมเรียสไม่ได้มีความเกี่ยวข้องเลย เริ่มต้นจากการเปลี่ยนแปลงแรกโดยมาเรียส และน่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญที่สุดของกองทัพโรมัน คือการที่มาเรียสยกเลิกข้อจำกัดที่เคยอนุญาตให้เฉพาะประชาชนที่ถือครองที่ดินเท่านั้น จึงจะสามารถเข้ากองทัพได้ การยกเลิกข้อกำหนดนี้ทำให้กลุ่มประชากรชาวโรมันชนชั้นล่างสุด สามารถสมัครเข้ากองทัพได้ เรียกว่า Capite Censi หรือการนับหัว แทนการนับกำลังทรัพย์แบบก่อนหน้า โดยแมเรียสได้หว่านล้อมประชากรในชนชั้นนี้ ให้เข้ากองทัพ ด้วยสัญญาที่ว่าจะได้รับค่าจ้าง สิทธิถือครองที่ดินในอนาคต และโอกาสที่จะร่ำรวยจากสมบัติที่ปล้นมาจากศัตรู ทั้งหมดนี่ช่วยแก้ปัญหาการขาดแคลนกำลังพล และวางรากฐานของระบบทหารอาชีพในอนาคต อย่างไรก็ดี ข้อกำหนดด้านทรัพย์สินในการเข้ากองทัพโรมัน ถูกลดลงเรื่อยๆมาสักพักแล้ว ถึงขั้นมีเปิดรับอาสาสมัคร ที่ไม่ต้องผ่านข้อกำหนดด้านทรัพย์สินเลย การปฏิรูปนี้ของแมเรียสเป็นวิวัฒนาการของระบบรับสมัครทหาร ที่ถูกทำให้เป็นรูปเป็นร่างขึ้นโดยมาเรียส เมื่อกำลังพลหลักมาจากประชากรที่ไม่มีกำลังทรัพย์แล้ว แมเรียสจึงได้จัดการให้รัฐเป็นผู้จัดหาอาวุธและอุปกรณ์ให้กับกองทัพ ต่างจากเมื่อก่อนที่อาวุธและอุปกรณ์ของทหารแต่ละคน คือสิ่งที่ทหารต้องจัดหาเอง นี่เป็นการสนับสนุนโอกาสของประชาชนที่ยากจน ให้ได้เข้ามาเป็นทหารในกองทัพโรมัน อย่างไรก็ดี ค่าใช้จ่ายในการจัดหาอุปกรณ์จะถูกหักจากรายได้ของทหาร นั่นทำให้อุปกรณ์ของทหารทุกคนเป็นมาตรฐานเดียวกัน ทหารโรมันในตอนนี้มีอุปกรณ์การรบที่ประกอบไปด้วยอาวุธ ได้แก่ ดาบสั้นแกลเดียส และหอกขว้างพิลัม ที่ได้รับการปรับปรุงโดยแมเรียสเล็กน้อย โดยการถอดตะปูที่ยึดแท่งเหล็กหัวหอกออกหนึ่งอัน และแทนที่มันด้วยลิ่มไม้ นั่นทำให้พิลัมรุ่นใหม่นี้สามารถขว้างไปได้ไกลขึ้นด้วยน้ำหนักที่เบาลง และยังทำให้หัวหอกมีโอกาสหักหรืองอมากขึ้น เมื่อขว้างไปถูกเป้าหมาย ทำให้มันไม่สามารถใช้ปากลับมาได้โดยศัตรู และหากปาถูกโล่ ก็ทำให้โล่ของศัตรูใช้งานได้ลำบากขึ้น หรืออาจใช้ไม่ได้เลย ส่วนเครื่องป้องกันนั้นประกอบไปด้วย เกราะโซ่ที่เรียกว่า ลอลิก้าฮามาตา หมวกเกราะที่ทำจากเหล็กหรือสำริด และโล่สคูตุม ที่เป็นเครื่องป้องกันชิ้นสำคัญที่ปกป้องทหารได้ทั้งตัว และยังสามารถใช้เป็นอาวุธได้อีกด้วย อีกหนึ่งอุปกรณ์สำคัญของกองทัพโรมัน คือรูปปั้นธงชัยประจำหน่วย ที่มีทั้งหมด ห้า แบบ แต่แมเรียสได้ยกเลิกการใช้งานรูปปั้น สี่ แบบ ได้แก่ มิโนทอร์ ม้า หมูป่า และหมาป่า เหลือไว้เพียงแบบสุดท้าย นั่นคือ อินทรีหรืออควิลล่า ซึ่งกลายเป็นสัญลักษณ์สำคัญของ romanlegion ตั้งแต่นั้นมา ทั้งหมดคือการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับกองทัพโรมัน ที่เราทราบชัดเจนแน่ว่าเป็นผลงานของแมเรียส แต่ก็ยังเหลือการปฏิรูปด้านต่างๆ ที่เราไม่ทราบแน่ชัดว่าแมเรียสเกี่ยวข้องขนาดไหน แต่ถูกเหมารวมเป็นส่วนหนึ่งของ Marian Reform ไปด้วย ในยุคของมาเรียส กองทัพโรมันได้มีการปรับปรุงระบบเสบียงใหม่ โดยให้ทหารแต่ละคนแบกอุปกรณ์เครื่องใช้และเสบียงกันเองระหว่างเดินทาง ส่งผลให้ความเร็วและความคล่องตัวของกองทัพโรมันในการเดินทัพเพิ่มขึ้นอย่างมาก และยังได้เป็นการฝึกร่างกายของทหารระหว่างเดินทางไปด้วย ทำให้ประสิทธิภาพในการรบของกองทัพโรมันสูงขึ้นอย่างมาก การเปลี่ยนแปลงนี้ไม่ได้ยกเลิกการใช้ขบวนขนเสบียงในกองทัพโรมันไปเสียเลย เพียงแต่ส่งผลให้ขนาดของมันลดลงไปอย่างมาก ผลกระทบด้านลบเดียวจากการเปลี่ยนแปลงนี้ ก็คงเป็นคำบ่นจากทหาร ที่นำมาซึ่งชื่อเล่นของเหล่าทหารที่เรียกตัวเองว่า ล่อของมาเรียสหรือ Marius Mule แต่เราก็ไม่ทราบแน่ชัด ว่าตัวมาเรียสมีความเกี่ยวข้องกับการปฏิรูประบบเสบียงนี้มากน้อยเพียงใด เพราะการปฏิรูปนี้เริ่มจากกองทัพของเคซิเลียสเมทเทลลัส โดยมาเรียสมีความเกี่ยวข้องในการบังคับใช้ใต้ฐานะผู้ใต้บังคับบัญชาของเมทเทลลัส เพียงแต่เราไม่ทราบว่ามาเรียสส่งผลกับการปฏิรูปนี้มากน้อยเพียงใด อีกหนึ่งการปฏิรูปหนึ่ง ที่เปลี่ยนแปลงกองทัพโรมันไปอย่างสิ้นเชิง แต่ไม่ได้เป็นการปฏิรูปโดยมาเรียสเสียทีเดียว ก็คือการเปลี่ยนรูปแบบการจัดทัพแบบ Maniple เป็น cohort จะขอสรุปคร่าวๆว่า Maniple คือรูปแบบการจัดทัพโรมันก่อนหน้านี้ รูปแบบกองทัพนี้เคยใช้ในสงครามครั้งสำคัญ อย่างสงครามพิวนิกถึงสามครั้ง และสงครามล่าสุด นั่นคือสงครามเจกทีน โดยมีการแบ่งทหารราบโรมันออกเป็นสี่แบบหลักๆ ตามประสบการณ์การรบและกำลังทรัพย์ ได้แก่ เวลิเทส ทหารราบเบา แทบไม่สวมเครื่องป้องกัน มีอาวุธเป็นหอกขว้างและโล่ขนาดเล็ก ฮัสตาตี้ ทหารราบเกราะเบา ใช้ดาบกลาเดียส โล่สคูตุม และหอกขว้างพิลัมเป็นอาวุธ พรินซิเพส ทหารราบเกราะหนักขึ้น ใช้อาวุธแบบเดียวกันกับฮัสตาตี้ มีประสบการณ์การรบมากกว่า และทีอารี ทหารราบอาวุโส ประสบการณ์ระดับทหารผ่านศึก สวมเกราะคุณภาพดีที่สุด ใช้หอกและโล่สคูตุมเป็นอาวุธ ในการรบมีการจัดทัพเหมือนกระดานหมาก ด้วย formation หรือรูปขบวนรบที่เรียกว่า Triplex Acies โดยมีเวลิเทสเป็นกลุ่มแรกที่เข้าลองเชิงศัตรู ก่อนจะส่งฮาสตาตี้เข้าปะทะ หากไม่ไหวก็จะส่งพินซิเพ่เข้ามาสลับกับฮาสตาตี้ และถ้าทั้งหมดนั่นยังไม่ชนะ ก็ถึงเวลาแล้วสำหรับทีอารีที่คุณภาพสูง ประสบการณ์สูงและแรงเต็มเปี่ยม มาสู้กับศัตรูที่อ่อนล้าแล้ว ต่อมากองทัพโรมันที่มีเส้นแบ่งด้านทรัพย์สินของทหารลดลง และยุทโธปกรณ์ที่เป็นมาตรฐานเดียวกัน การแบ่งทหารราบออกเป็นประเภทก็จะซับซ้อนเกินไป จึงทำให้มีการยกเลิกหน่วยเวลิเทส และเปลี่ยนทหารราบแถวหลัก ให้เหลือแต่ทหารราบหนัก ที่เรียกว่า Legionarius หรือ Legionary ที่พวกเราจะขอเรียกว่า Legionary ตามภาษาอังกฤษ โดยรูปแบบของทหารที่เปลี่ยนไป ก็นำมาซึ่งการจัดทัพแบบที่ยืดหยุ่นยิ่งขึ้น เพื่อให้เข้ากับลักษณะของทหารที่ถูกเปลี่ยนแปลงไป ด้วยรูปแบบการจัดทัพแบบโคฮอร์ต โดยโคฮอร์ตเป็นรูปแบบการจัดทัพ ที่มาเพื่อตอบโจทย์ปัญหาที่ maniple แก้ได้ลำบาก ไม่ว่าจะเป็นกำลังพล ชนชั้น หรือโลจิสติก และรูปแบบการรบของศัตรูที่ออกห่างจากการประจันหน้าตรงๆขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งทหารใน legion ทหารราบทุกคนเป็นทหารราบหนักในลักษณะคล้ายกับ Principe ของ maniple ที่เปลี่ยนแปลงด้านขนาดของหน่วย รูปขบวน และยุทธวิธี ให้สอดคล้องจุดแข็งโดยความยืดหยุ่นของการจัดทัพรูปแบบนี้ นอกจากนี้ โคฮอร์ตถูกแบ่งออกเป็นหน่วยเล็กลงมาอีก เรียกว่า century แต่ละ century อยู่ใต้บังคับบัญชาของนายทหารที่เรียกว่า centurion ซึ่งทำหน้าที่สั่งการในสนามรบ และควบคุมระเบียบวินัยของทหาร นั่นเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ทหารโรมันมีความสามารถในการรบสูง และมีความยืดหยุ่นในการดำเนินกลยุทธ์ในแบบที่ปรับเปลี่ยนได้ตลอดตามการเปลี่ยนแปลงของสถานการณ์ ทำให้เกิดเหตุการณ์ที่ centurion ตัดสินใจเคลื่อน century ของตัวเองไปอยู่ในตำแหน่งที่ได้เปรียบในสมรภูมิ โดยไม่ต้องรอคำสั่งจากนายพล นำมาซึ่งชัยชนะในภาพใหญ่ของการรบครั้งนั้น โคฮอร์ตสร้างความได้เปรียบเชิงยุทธศาสตร์ให้กับกองทัพโรมัน ไม่ว่าจะเป็นการเติมกำลังเสริมส่วนที่เสียไป ความคล่องตัวในการเดินทัพ ความสามารถในการบริหารทรัพยากรและการดำรงอยู่ด้วยตัวเอง ยกตัวอย่าง legion ของซีซ่าที่ไปติดเกาะอังกฤษ แต่ก็ยังเอาตัวรอดกลับมาได้ด้วยตัวเอง โดยไม่พึ่งการส่งเสบียงสนับสนุน ถ้าอยากเข้าใจเกี่ยวกับกองทัพโรมันแบบเจาะลึกถึงรายละเอียด พวกเราจะทำคลิปแยกเกี่ยวกับกองทัพโรมันทุกยุคสมัย เท่าที่จะทำได้ และเพื่อทดแทนขีดความสามารถที่ขาดไปของกองทัพโรมัน ที่มีกำลังหลักเป็นทหารราบหนัก พวกเขาได้ใช้งานกองทหารจากพันธมิตรและประชาชนที่ไม่ใช่ชาวโรมัน กองทหารเหล่านี้เรียกว่า auxilia หรือ auxiliary โดยได้ใช้งานในรูปแบบทหารราบเบาและพลอาวุธระยะไกลที่นำมาทดแทน velites ที่ถูกยกเลิกไป ตัวอย่างของหน่วยทหาร auxiliary ที่มีอยู่มากมาย เช่น นักรบกอลิก พลธนูชาวครีตันจากเกาะครีต พลขว้างหินชาวเกาะบาเลียริก ทหารราบเบาชาวสเปน เป็นต้น หน่วยทหารม้าเป็นอีกหน่วย auxiliary ที่สำคัญสำหรับกองทัพโรมันอย่างมาก เพราะมีความเชี่ยวชาญและประสิทธิภาพมากกว่าทหารม้าชาวโรมัน ส่งผลให้ในสมัยของแมเรียส ในแต่ละ legion แทนที่ทหารม้าโรมันด้วยทหารม้า auxiliary โดยสมบูรณ์ ทหารม้า auxiliary หลายกลุ่มมีบทบาทสำคัญในหลายสมรภูมิ อย่างทหารม้านูมิเดียน และทหารม้าชาวเจอร์เมนิก ที่ได้เข้าร่วมการทำสงครามในกอของจูเลียสซีซ่า ถึงจะมีการจัดทัพแบบโคฮอร์ตแล้ว แต่ maniple ก็ไม่ได้ยกเลิกการใช้งานไปในทันที มีบันทึกที่ระบุว่ากองทัพโรมันยังคงใช้ maniple อยู่ จนถึงประมาณ สิบ ปีก่อนสงครามในกอลของจูเลียสซีซ่า นอกจากนี้ยังมีหลักฐานทางโบราณคดีในสเปน ที่บ่งชี้ว่ายังมีการจัดทัพแบบ maniple อยู่จนถึงกลางศตวรรษที่สอง อย่างไรก็ดี เรารู้แน่ชัดว่าโคฮอร์ตไม่ได้ถูกคิดค้นโดยแมเรียส เพราะมีหลักฐานจากการขุดค้นทางโบราณคดีในนูแมนเทีย พบว่ามีการใช้หน่วยทหารแบบโคฮอร์ตผสมอยู่ใน maniple ก่อนแมเรียสอยู่แล้ว เราไม่ทราบแน่ชัดว่าการจัดทัพแบบโคฮอร์ตมีการเริ่มใช้ตั้งแต่เมื่อไหร่ เนื่องจากหลักฐานบันทึกในยุคนั้น ที่ส่วนใหญ่เขียนขึ้นโดยนักประวัติศาสตร์ชาวกรีกจากยุคโบราณ ที่ใช้คำว่า maniple และโคฮอร์ตสับสนกัน หากเชื่อตามเขาจะหมายความว่าโรมมีโคฮอร์ตใช้ตั้งแต่สงครามพิวนิกครั้งที่สองแล้ว แต่นักประวัติศาสตร์ในปัจจุบันบางคน เชื่อว่าโคฮอร์ตเป็นผลจากสงคราม Social War ช่วง เก้าสิบเอ็ดถึงแปดสิบเอ็ด ปีก่อนคริสตกาล เพราะทหารพันธมิตรของโรมหรือโซซีใช้การจัดทัพแบบโคฮอร์ตมานานก่อนแมเรียสเสียอีก ซึ่งอาจเป็นแรงบันดาลใจให้โรมนำไปประยุกต์ใช้กับกองทัพของตัวเอง ที่สำคัญที่สุด เราทราบเพียงว่ากองทัพของตัวแมเรียสเองมีการจัดทัพแบบโคฮอร์ต แต่ไม่มีข้อมูลหรือหลักฐานที่ระบุว่าแมเรียสเป็นผู้คิดค้น หรือปฏิรูปบังคับให้ใช้โดยทั้งกองทัพโรมันแต่อย่างใด อย่างไรก็ดี ความเกี่ยวข้องของแมเรียสคงเป็นเพียงการที่เขาเป็นผู้นำเทรนด์การจัดทัพในแบบโคฮอร์ต ซึ่งส่งผลให้กองทัพโรมันเลือกใช้โคฮอร์ตเป็นการจัดทัพแบบมาตรฐานในเวลาต่อมา อีกหนึ่งสิ่งที่หลายคนเข้าใจผิดเกี่ยวกับ Legionary ในยุคการปฏิรูปของแมเรียน คือการที่แมเรียสเปลี่ยนทหารโรมันจากกองทัพเลวี ซึ่งหมายถึงการเกณฑ์ขึ้นมาชั่วคราว ให้เป็นทหารอาชีพ ซึ่งไม่จริง โดยปกติแล้วกองทัพเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็น maniple หรือโคฮอร์ตตั้งแต่ยุคมาเรียสจะถูกยุบหลังไม่มีความจำเป็นแล้ว แต่ตั้งแต่สมัยของแมเรียสเป็นต้นมา โดยสถานการณ์และปัจจัยหลายอย่างทำให้เกิดความไม่สงบอย่างต่อเนื่อง ทำให้บางกองทัพไม่ได้ยุบสักที มีบาง legion คงอยู่นานถึง สิบหก ปี จึงเป็นที่มาของความเข้าใจผิดนี้ ซึ่ง legion ถาวรที่เป็นทหารอาชีพจริงๆ มาจากการปฏิรูปของออกัสตัส จักรพรรดิคนแรกของโรม ด้วยกองทัพโรมันที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ของแมเรียส ทำให้พวกเขาสามารถเอาชนะชาวคิมบริได้ใน สองถึงสาม ปีต่อมา การปฏิรูปเหล่านี้ได้เพิ่มประสิทธิภาพของกองทัพโรมันในหลายด้าน และเป็นการวางรากฐานของระบบทหารอาชีพในอนาคต อย่างไรก็ตาม การเปลี่ยนแปลงทั้งหมดนี้นำมาซึ่งผลกระทบต่อการเมืองของสาธารณรัฐโรม เนื่องจากในตอนนี้ นายพลมีหน้าที่รับผิดชอบการจ่ายค่าจ้าง และควบคุมดูแลการส่งมอบที่ดินให้กับทหารในกองทัพ ทำให้ทหารมีความภักดีต่อนายพลมากกว่ารัฐ เพราะผลประโยชน์ของทหารขึ้นอยู่กับนายพลโดยตรง ส่งผลให้กองทัพโรมันกลายเป็นเครื่องมือของเหล่าผู้ทรงอิทธิพลทางการเมือง ในการช่วงชิงอำนาจมาเป็นของตัวเอง นำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงอำนาจทางการเมือง จากวุฒิสภาหรือเซเนต มาสู่ผู้นำทางทหาร นอกจากนั้นยังเป็นแรงจูงใจให้โรมขยายเขตแดนอย่างรุนแรงขึ้น การปฏิรูปที่ขุดลึกลงไปเปลี่ยนแปลงระดับรากของเศรษฐกิจสังคม ทำให้เกิดความตึงเครียดทางเชื้อชาติและสิทธิมากขึ้น เป็นเหตุของความขัดแย้งที่ลุกลามจนกลายเป็นสงครามกลางเมืองที่เกิดขึ้นแบบไม่หยุดหย่อน ตั้งแต่ซุลล่ากับมาเรียส ซีซ่ากับปอมเป ออกเทเวียนกับไทอัมเวเรตและเหล่าลิเบเรเตอร์ รวมถึงคนอื่นๆ ล้วนช่วงชิงอำนาจกัน โดยมีกองทัพเป็นเครื่องมือทั้งสิ้น ซึ่งนำไปสู่ความล้มเหลวของระบบสาธารณรัฐ และกลายเป็นการปกครองแบบจักรวรรดิต่อไป อาจเปรียบเปรยได้ว่า ดาบที่เคยปกป้องสาธารณรัฐโรมไว้ ได้หันมาจ่อที่โรม เป็นอาวุธปลิดชีพ ที่รอให้ใครสักคน หยิบมันขึ้นมาใช้ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม หากท่านชอบผลงานของพวกเรา ท่านสามารถกดไลค์และติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำ และติดตามชมวิดีโอใหม่ของพวกเราในอนาคต หากมีข้อเสนอแนะ หรือข้อมูลที่อยากแบ่งปันกับทุกคน ขอเชิญแสดงความคิดเห็นที่คอมเมนต์ได้เลย วันนี้ พวกเราเรื่องราวพอสังเขป ขอลาทุกคนไปก่อน สวัสดีครับ